อภิญญา
ว่ายังไง
อภิญญา
เรียกทำไมพี่แจนมาปวดหัวมากนะ
อ่ะถ้าปวดหัวก็ลองฟังเพลงดูก่อนละกัน
โอ๊ย อะไรเนี่ย ใส่ไม่สบายหูเลย ขอให้พระลงโทษพี่แจนอย่างหนัก
อันนี้หูฟังพี่เอเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ
จริงปะซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็สามพันกว่าบาท
โหยแพงมากของโมซื้อมาไม่เท่าไหร่แค่นี้ก็ใช้ได้แหละ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง Tech Warehouse ค่ะ
Make your easy lifestyle by ไอ ที
สำหรับใครนะคะที่สงสัยโดยเฉพาะเกมเมอร์มือใหม่เนี่ยก็น่าจะต้องข้องใจมากๆเลยสำหรับหูฟังราคาถูกแล้วก็ราคาแพงว่ามันแตกต่างกันยังไงค่ะ
แพงแล้วดีจริงไหม คุณภาพดีจริงๆ หรือแพงเพราะแบรนด์เฉยๆ
แล้วถ้าสมมติว่าราคาถูกเนี่ยจะใช้งานได้ตามสเปคที่เขาเคลมมาไหมคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะมาเป็นตัวแทนของเกมเมอร์ที่มองหาหูฟัง gaming ราคาสบายกระเป๋าค่ะ แน่นอนว่าราคาจะต้องไม่เกินหลักพัน ซึ่งตัวที่โมหยิบมาพูดถึงในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ EGA TYPE H แปด ค่ะ ซึ่งราคาเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น
สำหรับในวันนี้นะคะแจนก็เป็นตัวแทนสำหรับสายโปรเกมเมอร์ค่ะ เพราะว่าหูฟังที่เลือกมาเนี่ยเป็น Corsair เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth ค่ะ หูฟังตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สายเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาก็แค่เพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
วาย แค่ราคาของโมก็ชนะขาดแล้วค่ะ แถมมองเผินๆก็รู้แล้วนะคะว่าหูฟังของใครเป็นหูฟัง gaming เพราะว่า EGA TYPE H แปด ของโมเนี่ยมีไฟ อาร์ จี บี ที่ดู cool สุดๆค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้เป็นแบบ auto ที่ไม่สามารถปรับได้ค่ะ แต่ของ Corsair ดูมืดๆนะคะโมว่า
อ่ะอ่ะอ่ะสำหรับการเลือกใช้หูฟังนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบดีไซน์แบบเรียบหรูเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Corsair เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะและในเรื่องของ mobility นะคะ หรือว่าความคล่องตัวและความยืดหยุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า Corsair สามารถทำได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายนะคะ ทั้งสาย สามจุดห้า มอมอ ค่ะ แล้วก็สาย ยู เอส บี อีกด้วย นอกจากนั้นค่ะ เชื่อมต่อไร้สายผ่าน บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถทำได้ค่ะ ทำให้หูฟังตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้กับหลากหลายอุปกรณ์เลยล่ะค่ะ
ใช้กับอะไรได้บ้างอะ
ก็จะเป็นพวกเกมคอนโซลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะคะ PlayStation ค่ะ รวมไปถึงเครื่อง พี ซี แล้วก็สมาร์ทโฟนอีกด้วยค่ะ
อืมครอบจักรวาลขนาดนั้นเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ สำหรับเรื่องความคล่องตัวเนี่ย ตัวนี้ค่ะเขามีปุ่มต่างๆมาให้บริเวณตัวเครื่องเลย ทั้งปุ่ม power เปิดปิดค่ะ ปุ่มไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดมากๆค่ะ ใช้งานได้นานถึง สามสิบ ชั่วโมงเลย ต้องถือว่าใช้งานได้เกินหนึ่งวันเลยนะคะ
อืม
แล้วของโมล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เจ้าตัว EGA TYPE H แปด ของโมนะคะ ใช้แบบไร้สายไม่ได้ เพราะว่าเป็นหูฟังแบบมีสายนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ มีปุ่มเพิ่มระดับเสียงอยู่ตรงนี้ด้วย คล้ายๆกันกับของพี่แจนเลยค่ะ แต่ถึงแม้ความคล่องตัวจะไม่เท่า Corsair ของพี่แจนนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อมาใช้งานแค่ในห้องเล่นเกมขำๆนี่ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ ราคาต่างกันตั้งหลายพัน ยังไงก็ลองชั่งน้ำหนักตรงนี้ดูค่ะ ในเรื่องของวัสดุค่ะ ได้ข่าวว่า Corsair ของพี่แจนเนี่ย Ear Cushion เป็น Memory Foam เหรอคะ EGA Type H แปด ของโมก็เป็น Memory Foam เหมือนกันค่ะ บอกเลยว่าหูฟังตัวนี้นะคะ ใส่สบายมากๆ สามารถใส่ได้ทั้งวันไม่มีอาการเจ็บหูเลยล่ะค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแอบมีร้อนหูอยู่นิดๆค่ะ
แน่นอนค่ะว่าถึงแม้ว่าจะเป็น Memory Foam เหมือนกันนะคะ แต่ทาง Corsair เนี่ยเขาก็ได้มีการเลือกใช้วัสดุหุ้มที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เพราะว่าเขาได้เลือกใช้เป็นหนังคุณภาพสูงเลยที่สามารถทนความร้อนแล้วก็ระบายอากาศได้ดีอีกด้วย หมดปัญหาเวลาใช้หูฟังไปนานๆแล้วก็มีความร้อนหูได้เลยค่ะ และในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ทาง Corsair ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าตัวโครงสร้างทั้งหมดนะคะทำมาจากอลูมิเนียมคุณภาพสูงทำให้หูฟังค่ะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆ ประกอบกับนะคะการตัดเย็บที่ปราณีตของตัว Ear Cushion ค่ะทำให้ไม่ดูยับยับนะคะ เหมือนกับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าพอเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดแล้วเนี่ยแข็งแรงก็จริงแต่ก็แลกมากับน้ำหนักที่มากกว่าค่ะ ใส่ไปนานๆเนี่ยอาจจะเมื่อยคอได้นะคะ กลับกันค่ะเจ้าตัว EGA Type H แปด ของโมเนี่ยโครงสร้างของสายคาดหัวตรงนี้นะคะเป็นพลาสติกค่ะ แล้วก็โครงด้านบนตรงนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมสองเส้นทำให้น้ำหนักเนี่ยเบากว่าเยอะ เราคงไม่ได้เอาหูฟังไปลุยน้ำลุยไฟหรอกเนอะพี่แจน ในเรื่องของเสียงค่ะ หูฟังของโมนะคะ มี driver ขนาดใหญ่ ห้าสิบ มม ค่ะ แถมยังมีระบบเสียง Virtual Surround เจ็ดจุดหนึ่ง อีกด้วย บอกเลยว่าถึงแม้จะราคาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยหลักพันเลยนะ แถมในซอฟต์แวร์ค่ะ ยังสามารถปรับระดับเสียงของไมค์ได้ ปรับตำแหน่งของเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ค่ะ และยังสามารถปรับ Equalizer ได้อีกด้วย บอกเลยว่าใช้กันเพลินๆไปเลยค่ะ
แต่แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกับของโมเลยค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับ driver ขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรเหมือนกันค่ะ แต่ว่าระบบเสียงนะคะเป็นแบบ Virtual Surround เจ็ดจุดหนึ่ง เฉพาะการใช้งานผ่าน ยู เอส บี เท่านั้นค่ะ ถ้าเชื่อมต่อผ่านสาย สามจุดห้า มม หรือว่าผ่านบลูทูธเนี่ย ก็จะเป็นเสียงแค่ระบบสเตอริโอค่ะ และที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ device ได้พร้อมกันถึง สอง device เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใช้งานสำหรับการเล่นเกมอยู่นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไปด้วยเนี่ย เมื่อมีเสียงเรียกเข้าก็สามารถรับสายได้เลยค่ะ ไม่ต้องยกหูฟังออกให้วุ่นวาย และสำหรับเรื่องการปรับ Equalizer หรือว่าเสียงไมค์ค่ะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า ไอ คิว โดยโปรแกรมนี้นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมี preset พื้นฐานไว้ให้ด้วยค่ะ ให้เราเลือกใช้โหมดพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นโหมดการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะคะ หรือว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงค่ะ หรือว่าจะเป็นโหมดที่เน้นเสียงเบสเนี่ย เขาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และของโมล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เอ่มอ่ะๆของโมเนี่ยไม่มีหรอกค่ะ แต่เขาก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์มาให้นะ แบบพวกโรงหนัง ระเบียง ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบโมก็ยังงงๆอยู่นะ
พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพกัน เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบเสียงของหูฟังทั้งสองรุ่นกันเลยค่ะ
ไปจ้า
I'm sorry, Stephen. Your desecration of reality will not go unpunished. I'm sorry, Stephen. Your desecration of reality will not go unpunished.
เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเกมที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือ Counter Strike นั่นเอง ไปจ้า
Let's go, let's go!
อุ๊ย ทุกคนอยู่ข้างหน้าเราเลยค่ะ
Yes!
ได้ยินเหมือนโมไหม อะ
First frag goes to your team.
มีการยำกันอยู่ฝั่งขวาค่ะทุกคน อุ๊ย ฝั่งขวาใช่ไหม ทุกคนได้ยินเหมือนโมใช่ปะคะ
The enemy team is leading.
ไปจ้า เพื่อนเรากำลังยิงเขาอยู่ค่ะ ไปค่ะ โอเค ตอนนี้โมได้ยินเขาอยู่ฝั่งขวาค่ะ
Bad guys have the lead. Time
สำหรับการลองเล่นเกมโดยใช้หูฟัง EGA Type H แปด ของโมค่ะ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะว่าแค่ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ย แต่ได้ระบบ Virtual Surround เจ็ดจุดหนึ่ง แบบเทพสุด ๆ ค่ะ สามารถแยกซ้าย แยกขวา แยกหน้า แยกหลัง แยกบน แยกล่างได้หมดเลยอะทุกคน แถมมิติของเสียงก็ถือว่าสมจริงมาก ๆ เลยนะคะ ใกล้ไกลนี่รู้หมดเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ มาทางซ้ายค่ะ มาทางซ้าย เสียงยิงกันอยู่ทางซ้ายค่ะตอนนี้ โอ้ยนี่เนี่ยเขายิงกันอยู่ข้างหลังค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
นี่ค่ะ เสียงยิงอยู่ใกล้ๆเรา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการลองใช้หูฟัง Corsair เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth ในการลอง test เล่นเกมดูค่ะ ต้องบอกเลยว่าระบบเสียง Virtual Surround เจ็ดจุดหนึ่ง ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสามารถแยกเสียงซ้ายขวาหน้าหลังได้สุดยอดไปเลย ตอนที่เราเล่นเกมนะคะ เราสามารถรู้เลยค่ะว่ามีใครกำลังมาจากทางไหนบ้าง และที่สำคัญเลยนะคะ เสียงเอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์ของเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงระเบิดเสียงปืนค่ะ สุดยอดจริงๆและที่สำคัญเลยยังสามารถกันเสียงจากภายนอกได้ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเล่นเกมนะคะ ไม่ว่าพี่ตากล้องจะเรียกเราสักแค่ไหนเนี่ย เราก็ไม่ได้ยินเลยค่ะ เราเล่นเกมจนจดตาถือว่าสุดยอดจริงๆค่ะ
สำหรับไมโครโฟนของ EGA TYPE H แปด นะคะ เรามาลองฟังกันเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไมค์ของหูฟังตัวนี้นะคะ เป็นไมค์แบบสั้นค่ะ ที่สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา และมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีไฟแสดงสถานะของไมค์ด้วย ซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยไม่สามารถปิดได้นะคะ คุณภาพของเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคค่ะ อยู่ในระดับที่รับได้ ชัดเจนคุยรู้เรื่อง แต่ก็ไม่ได้คมขนาดนั้นนะคะ มีความอู้อี้นิดหน่อยค่ะ ในเรื่องของเสียงรบกวนนะคะ เขาตัดได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ยังพอมีเสียงจากข้างนอกเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยโมคิดว่าเขาเสียงเบาไปหน่อยค่ะ น่าจะเป็นเพราะขาไมค์เขาสั้นเกินไปทำให้ไมค์เนี่ยไปอยู่ด้านข้างแทน ไม่ได้อยู่ในระดับที่รับเสียงได้ดีเท่าที่ควรค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องไมค์นะคะ ก็สามารถจัดได้เลยค่ะ ตัดภาพไปที่พี่แจนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณอภิญญาต่อมานะคะ มาลองฟังเสียงจากทางฝั่งของแจนบ้างค่ะ เสียงตัวนี้นะคะเป็นเสียงจากไมโครโฟนของ Corsair เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth นั่นเองค่ะ เสียงแตกต่างจากเมื่อสักครู่หรือเปล่าคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็ใสมากๆอีกด้วยค่ะ รวมทั้งไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเลย ตัวไมโครโฟนนะคะสามารถถอดออกจากหูฟังได้ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านแจ็ค สามจุดห้า มอมอ นั่นเอง ภายในกล่องนะคะเขายังมีตัวฟองน้ำแถมมาให้เพื่อกันเสียงรบกวนจากภายนอกอีกด้วยค่ะ และหากเราถอดไมโครโฟนออกไปแล้วนะคะ เขายังใส่ใจรายละเอียดอีกด้วยค่ะ เขามีจุกเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับปิดรูเชื่อมต่อที่ตัวหูฟังอีกด้วยค่ะ ถือว่าดีมากๆเลย และที่สำคัญเลยนะคะ หูฟังและไมโครโฟนของรุ่นนี้เนี่ยยังได้รับการรองรับมาตรฐานจากแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่าง Discord อีกด้วยค่ะ แต่หลังจากที่เราพูดขิงกันมาทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขอเน้นย้ำไว้นิดนึงว่าการเลือกใช้หูฟังเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนั่นเองค่ะ หูฟังที่ราคาแพงกว่านะคะ ก็ไม่ได้การันตีว่าจะดีกว่าหรือว่าดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการเลือกใช้หูฟังที่สเปคเดียวกันนะคะ หากตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เราประหยัดเงินได้ค่ะ ไม่ต้องเสียเงินไปกับหูฟังราคาแพงที่ใช้ฟีเจอร์ได้ไม่ครบนั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าใช้ให้เหมาะกับเราแล้วกันเนาะ ใครที่อยากได้หูฟัง gaming ราคาเบาๆนะคะ มีไฟ อาร์ จี บี ไมค์โอเค เสียงก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้เนี่ย EGA Type H แปด ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานเนาะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพอเทียบกับหูฟังตัวแพงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คุณภาพเท่ากันขนาดนั้นนะ ตามสภาพค่ะทุกคน แต่พอเทียบกับราคาแล้วนะคะ สิ่งที่ได้มาเนี่ยยืนยันตรงนี้เลยค่ะว่าคุ้มเกินคุ้ม
และที่สำคัญนะคะ หูฟังตัว เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth เนี่ย ใครที่ชอบการที่เชื่อมต่อได้กับหลากหลายอุปกรณ์เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สายนั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะยังสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึงสอง
อืม
device อีกด้วยค่ะ ใครที่เป็นสาย gaming ที่ชอบดีไซน์หูฟังที่แบบเรียบหรูนะคะ แล้วก็ไม่มีไฟ อาร์ จี บี เนี่ย ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ
อืม และสำหรับเรื่องความสบายแล้วก็คุณภาพของเสียงนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองไปใช้เองกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆ
สำหรับใครนะคะที่มีหูฟังตัวไหนอยากให้เรารีวิวค่ะ หรือว่ามีสินค้าอื่นๆเนี่ยก็สามารถบอกได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โมกับพี่แจนด้วยนะ คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงสินค้าตัวไหนกันอีกก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้มาก็ไปทีหลังอีกแล้ว
เพราะว่าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย